สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณชายเล็ก แชแนล ครับผม วันนี้เราจะมาทำเมนู ต้มขาหมูครับผม ต้มยำขาหมูแบบง่ายๆ บ้านๆ ครับผม อันนี้เราใส่พริกแกง ใส่คนอร์ต้มยำ ใส่เกลือ ใส่ผงชูรส รสดีลงไปแล้วนะครับผม อันนี้ต่อไปเฮาใส่ใบมะกรูดลงไป นี่ ใบมะกรูด ตะไคร้ครับผม รอน้ำเดือดนะครับผม ค่อยใส่ขาหมูลงไป แล้วก็ใส่ข่าลงไปนะครับผม
โอ้ย
น้ำหม้อเดือดแล้วเนาะครับ บัดนี้ เราก็จะใส่ขาหมูที่เราสับไว้ลงไป ต้มง่ายๆ แบบบ้านๆ นะครับผม อะไรจะแซ่บก็ใส่ลงไป เดี๋ยวเราจะปิดฝาไว้ให้มันเปื่อยๆ นะครับผม สุกเรียบร้อยแล้วครับผม อันนี้เราก็ปิดไฟได้เลย ใส่หอมใบเลื่อยลงไปครับผม เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม เรามาตักใส่ถ้วยกัน นี่คือกระดูก เรียบร้อยครับผม นะครับ หน้าตาน่ารับประทานไหมครับผม มาครับ กินนำกันเนาะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องคุณชายเล็ก แชแนล เด้อครับผม คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย ขอตัวลาไปก่อนครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย